สวัสดีครับ ยินดีรับทุกท่านเข้าสู่ Learn 3 Minute อีกครั้งนะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะคุยถึงทักษะที่ 6 นะครับ Curious หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าความอยากรู้อยากเห็นครับ ผมเชื่อว่าวันนี้เราเข้าสู่ยุคที่ความรู้ความสามารถเดิมที่มีอาจจะเป็นอุปสรรคทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ยากครับ วันนี้ถ้าเราเก่งมากแต่เรายึดติดก็ทำให้เราไม่ทันโลกนะครับ มันมีทักษะตัวหนึ่งที่ทำให้เราสามารถก้าวทันโลกได้ แล้วเราจำเป็นต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตเหมือนคำหนึ่งครับที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์พูดไว้ว่าเขาไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเลยครับ แต่เขามีความใคร่ที่จะสงสัยใคร่รู้ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ วันนี้ผมจะทำทุกท่านพาไปสู่ทักษะที่เรียกว่าความอยากรู้อยากเห็นนะครับ แน่นอนว่าวันนี้ความสงสัยทำให้เราเกิดความรู้ใหม่มากมาย วันนี้ถ้าเราหยุดสงสัยเป็นไปได้ว่าทำให้เราอาจจะหยุดเรียนรู้ และก็ก้าวไม่ทันโลกที่เปลี่ยนไปเร็วนะครับ แน่นอนครับว่าความหมายของคำว่าความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยมันคือความต้องการที่เกิดแรงผลักดันที่นำไปสู่การค้นหาคำตอบจากสิ่งที่ไม่รู้ ฉะนั้นวันนี้ความไม่รู้อาจไม่ได้แย่นะครับ แต่ความไม่รู้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ วันนี้ผมจะพาท่านไปเรียนรู้ 3 เคล็ดลับครับที่จะเปลี่ยนความไม่รู้ให้เรากลายเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิต จากภาพนี้ทุกท่านจะเห็นว่ายิ่งถ้าโลกเปลี่ยนเร็วแค่ไหนครับความรู้ความสามารถชุดเดิมอาจจะใช้ในการทำงานในอนาคตไม่ได้ เราต้องเริ่มต้นจากการที่เมื่อเราเจอโจทย์ได้รับโจทย์ใหม่ๆหรือเราเจอปัญหาที่เราเจอแม้จะเป็นปัญหาเดิมที่เคยเจอก็ได้นะครับหรือเป็นปัญหาใหม่ สิ่งแรกที่เราควรทำคือเราต้องมองข้ามชุดความรู้หรือประสบการณ์เดิม เพราะการใช้ความรู้และประสบการณ์เดิมอาจทำให้เราตกหลุมพรางบางอย่างงั้นอย่างแรกเลยเราต้องมองข้ามนะครับแล้วเราต้องตั้งคำถามใหม่ ตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นเกิดความอยากรู้อยากเห็นแก่เรานะครับคำถามง่ายๆเช่น มันจะมีความรู้อะไรบ้างที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ใหม่ที่เกิดขึ้น หรือเราต้องรู้อะไรเพิ่มขึ้นเพื่อให้งานเราเสร็จเร็วขึ้น หรือเราจำเป็นต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม เพื่อให้ปัญหานี้ไม่เกิดขึ้นซ้ำคำถามเหล่านี้ช่วยทำให้เราเกิดความสงสัยใคร่รู้มากขึ้น และอย่างที่บอกครับว่าความสงสัยใคร่รู้นี้จะพาเราไปสู่ความรู้ใหม่ๆ อย่างที่2ครับให้เราแกะรอยจากความไม่รู้ครับแน่นอนว่าในขณะที่เราทำงานเนี่ยนะครับเราเจอปัญหามากมาย แล้วก็เจออุปสรรคหลายอย่างนะครับผมเชื่อว่าปัญหาและอุปสรรครวมไปถึงผลงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราทำเนี่ยนะครับก็อาจจะมาจากความไม่รู้นะครับหรือการขาดทักษะบางอย่าง สิ่งที่เราทำได้คือแกะรอยจากความไม่รู้เหล่านั้น แล้วเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพิ่มเติมที่จำเป็นต้องเรียนรู้นะครับและสุดท้ายครับแน่นอนว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องเรียนรู้อะไร เราจำเป็นต้องหาวิธีการหรือรูปแบบการเรียนรู้ที่เราถนัดสะดวกเข้าถึงง่ายเข้าถึงได้ทันทีเลยนะครับวันนี้ก็ไม่พ้นโซเชียลมีเดียเนาะนะครับหรืออินเทอร์เน็ตที่ทำให้เราเข้าถึงความรู้เหล่านั้นได้ครับและ3เทคนิคนี้ผมเชื่อว่าจะเปลี่ยนความไม่รู้กลายเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิตได้ แล้วพบกันสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ